ข่าวใหญ่สะเทือนวงการ จับตาตัวแม่ช่อง 7 โดดร่วมโปรเจกต์สำคัญที่ฝั่งอโศก ตื่นเต้นแน่ ไม่คิดว่าเธอจะไป เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกแชร์ต่อๆกันในโลกออนไลน์ เมื่อกระทู้พันทิปได้โพสต์ว่า เดี๋ยวสิงหาคมนี้จะมีการเปิดโพลใหญ่ทางช่องอโศก ได้ดาราตัวแม่ใหญ่สุดในช่องไปร่วมงานกับพระเอกฮอตของช่องที่เพิ่งแจ้งเกิดประมาณ 4-5 ปี บอกเลยข่าวนี้เตรียมตัวปังสะเทือนวงการข่าวแน่ เพราะไม่คิดว่าเธอคนนี้จะจากช่องเดิม คำใบ้ สวยแพงดังมากๆ กำลังจะมีงานละครส่งท้ายช่องเดิม เดือนสิงหาคม แถลงใหญ่แน่ ขอบอกว่าวงในลือมา 2-3 เดือนแล้ว งานนี้บอกเลยว่าตัวแม่ช่อง 7 นึกถึงใครไม่ออกนอกจากอั้มพัชราภา อย่างไรก็ตามต้องรอรุ้นกันต่อไปค่ะ